สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง วี พารวยนะครับ วันนี้ก็รับชมแนวทางสูตรคำนวณตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตร หลักสิบล่างประจำงวดวันที่ สิบหก ทับศูนย์สามทับหกเจ็ดนะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักสิบล่างสูตรใหม่นะครับห้าตัวเลขลงครั้งที่หนึ่งนะครับก็ได้ คิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่สูตรเดิมนั้นก็ หลุดติดติดกันสองงวดซ้อนเลยนะครับก็คิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube วี พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณ ตามหลักสถิตินะครับก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ซึ่งผมก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเดิมนะครับ ในหลายสูตรที่ผ่านมาก็มีทั้งสูตรที่เข้า ทั้งบนและล่างนะครับเลขวิ่งเลขเด่นก็ให้ไปแปดเก้าก็ออกเจ็ดเก้าก็ มาเลขเก้านะครับ งวดนี้ก็ หลักร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ หกบวกสามนะครับก็เป็นเก้าเพิ่มแต้มก็เป็นศูนย์นะครับเลขวิ่งเลข เด่นก็คือเก้าและศูนย์นะครับซื้ออะไรที่มีเลขเก้า <laughs> ก็จะถูกแดกนะครับ <laughs> เลขวิ่งก็คือเก้าและศูนย์นะครับก็อย่าเอาเลขเดียวนะครับเลขตัวสำรองก็คือศูนย์นะครับเก้าและศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลข ที่มาทุกครั้งนะครับ ตามสูตรนะครับ ก็สถิติตัวเลขก็ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็มี สองตัวบนและสองตัวล่างนะครับก็เป็นรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างนะครับ ซึ่งส่วนมากสองตัวล่างออกเจ็ดเก้างวดถัดไปก็จะมีเจ็ดและเก้านะครับบน ตามสถิตินะครับสองตัวล่างงวดที่แล้วก็จะ ขึ้นบนตลอดนะครับสถิติตัวเลข เลขที่มาบ่อยก็คือ ห้าหกเก้านะครับ ก็ตามนั้นนะครับที่ผมได้ พูดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับสูตรนี้ก็จะใช้หลักแสน บวกหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นะครับ ตรงนี้หลักแสนคือหกหลักหน่วยล่างคือเก้าบวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับสิบหกนะครับลงท้ายด้วยเลข หกก็เอาเลขหกเป็นตัวเลขแรกนะครับจากนั้นก็ลดแต้มลงไปนะครับ หกบวกเก้าก็เท่ากับสิบห้าลงท้ายห้าเลขห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ลงท้ายสี่เลขสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามลงท้ายสามเลขสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์ก็เลขศูนย์ หลักสิบล่างห้าเลขก็มีหกห้าสี่สามศูนย์นะครับซึ่งวันที่สิบเจ็ด ทับหนึ่งทับหกเจ็ดออกหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า สองตัวล่างออกหกหนึ่งนะครับก็มา หลักสิบล่างในตำแหน่งแรกเลยนะครับก็เป็นสูตรที่ คิดค้นขึ้นมานะครับ เพื่อดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ก็เป็นสูตรที่ ดูทิศทางไปก่อนนะครับ เพราะว่าสูตร เติมใช้ตัวเลขเดียวนั้นหลุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปในตำแหน่งแรกนะครับ เลขหกมาหกหนึ่งนะครับ ก็มีหลายๆสูตรที่เข้าและก็หลุดนะครับ ใน แต่ละสูตรบางสูตรก็เข้าทั้งบนและล่างครับ อย่างเช่น คู่ชุดสันหกตัวบนล่างนะครับ สูตรอมตะสองตัวบนล่างก็มาทั้ง ศูนย์ สาม และเจ็ด เก้านะครับ ส่วนมากก็จะออกตัวกลับนะครับ ส่วนเลขวิ่งเลขเด่นที่ให้ไปล่างสอง สาม สี่ก็หลุดนะครับ ออกเจ็ด เก้าไปขึ้นบนเฉยนะครับ ส่วนเลขวิ่งบนมีห้า หก แปด ก็ไปเข้าหลักร้อยนะครับ เลขหกนะครับ ส่วน เลขวิ่งสองตัวก็คือให้ไปแปดและเก้าก็มาเลขเก้าล่างนะครับ ออกเจ็ด เก้านะครับ แต่ละสูตร เท่าที่ผมจำได้นะครับ และหลักร้อยบนของเราก็เข้าอยู่นะครับ ส่วนเลขหลักหน่วยบนนะครับ ก็ยังคง รู้สึกว่าจะเข้าเป็นคู่ชุดวินสองตัวบนล่างนะครับ ห้าตัวเลขก็จะมาทั้งเจ็ดและเก้านะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหลายๆสูตรก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นสูตร ตัวเลขเป็นชุดวินได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบาย ในแต่ละ ถึงแม้ว่าจะใช้ตั้งชื่อว่าคลิปนี้ แต่ว่าผมก็จะ ตั้งสูตรว่าสูตรหลักสิบล่าง หรือสูตรหลักหน่วยบนนะครับ บางครั้งก็นำไปจับเป็นคู่ชุด ตามให้สังเกตตัวเลขเอานะครับ เพราะว่าตัวเลข ในบางสูตรก็จะมาครบนะครับ สองตัวบนล่างนะครับ ในแต่ละสูตร ก็มาว่ากันด้วยเรื่องสูตรหลักสิบล่างนะครับ ก็ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ตรงนี้ แสนก็คือหนึ่ง หน่วยล่างคือหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับสามนะครับ จากนั้นสามบวกเก้า ก็เท่ากับสิบสองลงท้ายสองเลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดนะครับ หลักสิบล่างห้าเลขมีสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับ ซึ่ง ผลวันที่หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดออก หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก สาม สองล่างออกศูนย์ เก้าก็มาเข้า หลักสิบล่างคือเลขศูนย์นะครับ ส่วนคู่โต๊ดบนก็จะมีศูนย์และสามนะครับ ในส่วนนี้ ห้าตัวเลขอย่างน้อยก็ต้องมาสองตัวเลขนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ก็ มีหลายๆสูตรที่ เข้าและหลุดนะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ซึ่งผมก็บรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังมาก็เป็นระยะเวลา นานหลายปีแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อช่องจน มาใช้ชื่อปัจจุบันก็คือ we พารวยนะครับ แต่ก่อนก็เป็นชื่อช่องคนดวงดีคนดีมีดวงอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ผมจะตั้งนะครับ ก็คำนวณตัวเลขในงวดถัดไปครับก็นำรางวัลที่หนึ่งและสองล่างก็คือหกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม สองตัวล่างออกศูนย์เก้านำมาตั้งนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับมาบวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ตรงนี้หลักแสนคือเลขหกหลักหน่วยล่างคือเลขเก้า บวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับสิบหกนะครับลงท้ายหกก็เลขหก จากนั้นหกไปบวกเก้าเท่ากับสิบห้าลงท้ายห้าเลขห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ลงท้ายสี่ก็เลขสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสามก็ลงท้ายสามก็เลขสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ หลักสิบล่างห้าเลขทำได้หกห้าสี่สามศูนย์นะครับ ซึ่งผลวันที่สิบหกทับศูนย์สองทับหกเจ็ดออกเก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าสองตัวล่างออก สี่สามก็มาเข้าหลักสิบล่างนะครับแล้วก็เข้ามีทั้งสี่และสามนะครับแล้วก็ ส่วนคู่โต๊ดบนก็จะมีสามและห้านะครับ ห้าตัวเลขก็มาสองตัวเลขนะครับถ้าเป็นจับเป็นคู่วินก็จะเป็น หกห้าหกสี่หกสามหกศูนย์ห้าสี่ห้าสามห้าศูนย์ สี่สามสี่ศูนย์สามศูนย์นะครับก็จะเข้าคู่โต๊ดก็คือ ห้าสามนะครับก็จับมาสามตัวก็จะ ห้าสามหนึ่งห้าสามศูนย์ห้าสามหนึ่งห้าสามสองห้าสามสามห้าสามสี่ห้าสามห้าสามหกห้าสามเจ็ดห้าสามแปดห้าสามเก้าก็จะเข้าห้าสามเก้าสามตัวบนนะครับเป็นคู่ โต๊ดนะครับ ก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับผมก็คำนวณในงวดต่อไปครับก็ใช้หลักแสน หนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่อีกครั้งนะครับตรงนี้หลักแสนคือเลขเก้า หลักหน่วยล่างคือเลขสามบวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับสิบสามนะครับ ก็จะลงท้ายด้วยเลขสามนะครับจากนั้นสามไปบวกเก้าเท่ากับสิบสองลงท้ายสองเลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าก็เท่ากับสิบลงท้ายศูนย์ก็เลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดนะครับ หลักสิบล่างทำได้สามสองหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับซึ่งผลวันที่หนึ่ง ทับศูนย์สามทับหกเจ็ดออกสองห้าสามหกศูนย์สามสองตัวล่างออกเจ็ดเก้าก็เข้า หลักสิบล่างคือเลขเจ็ดในตำแหน่งที่ห้านะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่นำมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับส่วนคู่โต๊ดก็จะเข้าไปคู่สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ ถ้าจับ เป็นคู่วินก็จะเป็นสามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ด สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ ถ้าจับ ดีๆก็จะได้สามตัวบนนะครับก็คือ จับเป็นคู่โต๊ดสามศูนย์ก็เป็นสามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง สามศูนย์สาม สามศูนย์สอง สามศูนย์สาม สามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า สามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า จับจากศูนย์ถึงเก้าก็จะเข้าคู่ชุดสามศูนย์หก หกศูนย์สามนะครับ เป็นคู่วินคู่โต๊ดสามตัวบนนะครับก็อธิบาย ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับผมก็เสียงก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับต้อง พูด ลากเสียงสักหน่อยนะครับเพื่อให้ สามารถบรรยายให้จบคลิปวิดีโอได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเสียงก็อาจจะเป็น หวัดเป็นอำเภอเป็น จังหวัด <laughs> ก็ใช้หลักแสนนะครับบวกหลัก หน่วยล่างเช่นเดิมนะครับออกงวดล่าสุดออกสองห้าสาม หกศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดเก้านะครับ งวดก่อนนะครับ ซื้ออะไรที่มีเลขแปดก็ถูกแดกไปทั้งประเทศนะครับ บ่อเลขวิ่งก็มีแปดและเก้านะครับในงวดก่อนก็เข้าเลขเก้านะครับเลขวิ่งผม ถ้าให้ตัวเดียวก็คือจะหลุดนะครับ ก็เอาตัวเลขที่สองนะครับ เช่นวันนี้หลักร้อยคือหกหลักหน่วยบนคือสามนะครับหกบวกสามก็เป็นเก้านะครับ ดูว่าเลขเก้าจะดังอีกไหมนะครับก็ดูซื้ออะไรที่มีเก้าอย่าบอกว่าเก้าอั้นอีกนะ <laughs> ก็คงจะเข็ดหลาไปตามๆกันนะครับ เลขวิ่งสองตัวเลขก็จะมี เก้าและศูนย์นะครับ ก็มาว่ากันด้วยรูดเลข สูตรเลขสิบล่างนะครับก็หลักแสนคือสองบวกหลักหน่วย ล่างคือเก้านะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ สองบวกหนึ่งบวกเก้า สองบวกเก้าบวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับสิบสองนะครับลงท้ายสองเลขสอง ฉะนั้นสองไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้านะครับเก้าบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบหกลงท้ายหกเลขหกนะครับ หลักสิบล่างห้าเลขก็จะมีสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับ เป็น ตัวเลขที่ทำได้ส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่นั้นก็รอลุ้นผลนะครับวันที่ สิบหกทับศูนย์สามทับหกเจ็ด ก็รอผลออกนะครับ ถ้าเป็นคู่วินคู่โต๊ดก็เป็น สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หกนะครับเพิ่นก็เป็น สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หก หกนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นคู่ชุดวินสามตัวบนนะครับ วันที่ สิบหกทับศูนย์สามทับหกเจ็ด ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับก็เป็นเนื้อหา ตามความเป็นจริงนะครับบวกได้เลขอะไรก็นำมาแสดงและอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ตรงกันนะครับ ก็เป็นการบรรยายตามรูปภาพตามเนื้อหาตามความเป็นจริงนะครับตัวเลขก็มีที่มาที่ไปก็อธิบายให้ท่าน ผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง we พารวยของเรานั้นก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติความน่าจะเป็นนะครับขอให้ท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็มีสูตรต่างๆก็จะทยอยลงนะครับ ในบางครั้งผมก็ติดภารกิจสำคัญนะครับ ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็ ให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ สำหรับการถ่ายทำคลิปวิดีโอในครั้งนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็สามารถ รับชมคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ